หวายทุกคนหนูหวาย มาอีกแล้วแต้มที่สามหนูหวาย พูนพูนพูนตัวบักใหญ่พูน พา พาดใหญ่ได้ใหญ่ดีแท้เนี่ย พูนหำมา ว้า แต้มสามมาแล้วหนูหวายมาแล้วมาแล้ว เบิ่งหำมันทุกคน มีนกกให้เฮานี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ได้สิบสี่โตนกสิบสอง สิบสาม สิบสี่ โอ้ซับกันเป๊ะเลยพี่น้องอ่ะ สิบห้าโต นกกับสิบห้าโตเอ้ยนกสิบสี่ขางตัวหนึ่งหนูสิบห้า นี่คน หนูวายสามกระจอนหนึ่ง ที่เหลือหนูแดงล้วนๆ ทักทายสบายดีท่านผู้ชมหมดทุกคนทุกคน มื้อนี้ก็ขึ้นมาใส่กับดักอีกแล้วทุกคนเลย ขึ้นมาใส่กระแลบหนูอีกมื้อนี้ก็ได้ หลังจากว่านซื่นในร่องก้นมันแล้วลงไปส่งมัน มื้อนี้ขึ้นมาไหม มาผู้เดียวมื้อนี้ ใส่กับคือเก้าคือเดิม เพิ่มเติมก็คือกับนี่ลายขึ้นก็เก้าทุกคนเลย เออเฮากะมากระดุนี่ละ มันสิกลิ่นหอมหวนขนาดทุกคนนะ กลิ่นหอมขนาด เฮ็ดให้กะหนูกะจอน เข้าดี <coughs> แต่ว่ากระแตนี่ บ่ได้กระแตจะเธอแต่ใส่มานี่สามที่เธอใส่มาเมื่อนี้ก็เลย สิแก้ไขด้วยการเอาผ้ามากระบกไปนํ บางที่กระแตมันเข้ากินทุกคน ไปบอกว่าลายใหญ่ห้างไปกันเลย บรรยากาศกลางด่านม่อนมื้อนี้ก็ ล่มมาเป็นจังหวะจังหวะทุกคน ล่มๆแล้วก็อากาศดี วิวสวยงามเหมือนในกลางด่านม่อน บ่ได้ยินเสียงใกล้ขัน มีใกล้ดิจิตอลใกล้ไปน้ำ ใส่กลับไปน้ำ ท้องฟ้าแจ่มใสมื้อนี้ก็ได้ อากาศดี ต้องกวาดกันทุกคนให้มันเป็นล้านเก่งๆ รอบนี้เขามัดเลยใส่เสื้อมามัดอย่างดีรอบนี้ มันลากไปหลายรอบนะฮะจำเป็นต้องมัดเอาบัดนี้ทุกคน จะว่าซาได้มัดบ่ไหวเด้ บ่คือขั้นบ่มัดนี่ใส่ไปใส่ไป มัดนี่ซาลงเท้าโตแล้วเด้ เอา มานี่จัดแต้มหนึ่งทุกคน กระโตงห่างยาว ใส่กลับไปบินมาลัดนามาคน ไม่ตกอยู่พุ่นละ เรียบร้อยทุกคน แต้มหนึ่งละ ระวังใส่กระแลบไปทุกคน มานก ได้ของกินมาแรงแล้วไปไปใส่กลับมาต่อ หมดทำพระบางทุกคน อยู่ในเนี่ยมีพระ ทำพระอย่างนี้ มีศาลามีอย่างชอบดีเลย พระสุมพระสุมนั้นขึ้นมาอยู่ เคยคาดสายทุกคน ขึ้นมาปฏิบัติธรรม มีของมีกองมีอย่างเจ็บดีทุกคน อยู่กลางภูเขาไปได้นี่ฮะ มีศาลาเจ็บดีเลย เทิงอยู่เทิงด่านม่อนมาพี่ทุกคนนะ นี่คือถ้ำพระบาง สะพานเดินขึ้นมาบูชาขึ้นมาเนี่ย แต่บ่ค่อยมีคนมานะคนนะ คันบ่มีพระขึ้นมานะคนสิบ่มาใกล้นะนี่คนกลางป่าเลยคนนะ ไป เอายางผ่านดีกว่า ทางขึ้นมาถ้ำก็ มีสัญลักษณ์ด้วยทุกคน ทางพวกมันจะเป็นผ้าสามสีทุกคน พวกพวกทางพวกปลายนิ้วอยู่พวก ผ้าสามสีมัดอยู่พวกทุกคนพวก ปิวเพลิงเพลิงอยู่พวกทุกคน เงียบ เห็นเขาบอกขึ้นมาทำบุญนะคนที่บ่มามาผ่านได้นี่คน บรรยากาศก็เงียบ ห้องน้ำก็มี ห้องน้ำจะอยู่ไกลๆไปห้องน้ำ นี่ ห้องน้ำอยู่นี่ทุกคน นี่เป็นห้องน้ำนี่ กกไม้ทุกคนกกไม้สุก กกไม้สุกเต็มเลย โอ้ โอ้โหทุกคน กำลังแดงเลย ป่ากงไห้กงไห้ ไก่ป่าก็เข้าทุกคน เข้ามาในไก่ป่าแลนไปแล้ว นี่กงไห้เนี่ย กำลังสุกแดงเลยทุกคน ป่า ไก่ป่าแลนตัวที่ตัวที่ลงไป กลับเขาก็ยังใส่หัวหมดทุกคนนะขำแล้วตอนนี้ก็ได้ เขายังอยู่เทิงผู้อยู่ ยังไกลจากที่พักประมาณ เกือบหกเจ็ดกิโลไปเลยทุกคนนะ อ่ะ เอาไว้สักนี้ก่อน เดี๋ยวมื้ออื่นมายามน้ำกันมาลุ้นน้ำกันทุกคนมื้ออื่นเจอกันเอา สบายดีในรอบเช้าๆอีกรอบนี้ทุกคน ต่อจากมื้อวาน ที่ออกไปยามกระแลบทุกคนนะ แต่ว่าก่อนไปยามกระแลบสวยๆนะจึงไปห้ามไปแวะกกให้ที่เราเห็นว่านนี้ก่อน กำลังสุกพอดีเลย ยิ่งนกไก่ป้ากับเข้าผู้บ้านเนี่ยถ้าว่ามันไปไกลเลยไก่ป้า ยิ่งตึ้มคว้าคว้าก็มายืนต่อหน้าแล้วโอ้ย ยัดปืนเนอะกับท่านคนนะ ปะ ออกไปกกให้ก่อนสายๆจะไปยามกลับ ตอนนี้ก็หกโมงเช้าทุกคนนะเอาลุกมานึ่งข้าวแต่ตีห้านี่ ข้าวก็สุกไปที่เรียบร้อยแล้วไปกินข้าวอยู่ข้างหน้าพุ่นแหละไปไปไปกันเลย อากาศตอนเช้าก็ลมหนาวทุกคนนะ ไปลืมยังบ่ ลม ตื่นมาลมวูบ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  ปกตินี่ใกล้ขันแล้วทุกคนนะ แต่มันบ่ลม เกิดลมซะ ยังมืดมืดอยู่เลยยังพอนแจ้งไปเลยทุกคน ถ้าสิไปลัดเสาโคกให้แต่เสา ไอ้ที่ใกล้ป้ามันเข้ามาอีก เสียงมาจอกทุกคน มันหอนเมื่อกี้สิมาจอก เดี๋ยวลัดไปก่อน บ่ทันทุกคนนะ มันห่อนขยับไปเลยเลย เห็นห้อยไม่ไหม้เลย มันบ่ซึ่ง มันบ่อยู่มองเก้ามันห่อนแล้วขยับไปขยับไป ฮอดคนด่านม่อนนี่นะหายเลย เบิ่งบรรยากาศด่านม่อนยามเช้าทุกคน ลมวูบวูบเลย แต่เว้นแดงกำลังขึ้น ไปกกให้เฮานี่กว่าปะ นกกำลังเข้าแล้วป่านนี้ เอามาหอดแล้วทุกคน <coughs> กกให้ที่เราเห็นก็บ่ไกลจากวัดป่าปานใดทุกคนเลย ติดกับมันห้องน้ำวัดป่าเลย ห่างจากห้องน้ำวัดป่าประมาณ ห้าสิบเมตรทุกคนเลย นกกำลังเข้าเลยนะปุ๊บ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 เดี๋ยว ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ใกล้ๆวัดป่านี่เลย นกกำลังเข้าไปไป ไก่ป่าบินออกไปแล้วทุกคน ไก่ป่าอยู่นี่ บินปึ้นออกไปแล้ว เดี๋ยวยิงนกก่อนทุกคน อ้าวสวยเลยทุกคนนะมาแต่หกโมง ไอ้นกหกโต อ่าหมดงามตึกมาละ เก็บนกก่อน ยิ่งบ่ทึกทุกคนเลย มีแต่นกโคจุกเขาก็ได้ ปล่อยไว้โดนมดงามตึกก็บ่เก็บ เอาละ ตัวนึงตกใส่ละ ดูว่าได้หกตัวทุกคน ได้หกตัวทุกคน มีแต่นกหัวจุกทั้งหมด พลาดหลาย มันบ่พลาดหลายนี้ได้เป็นสิบทุกคนนะ ไปพยายามกลับเก้าโมงแล้วตอนนี้ก็สวยแล้ว ยามกลับจังมีโอกาสจังวนมายิ่งไหมทุกคน ไม่รู้มานบ่พี่น้อง ใส่ไว้นี่หลังนี่ เป็นไรเนาะ โอ้เรียบร้อย มาเลยทุกคน หนูแดงทุกคน แต้มแรกมาเลยหนูแดง โอ้ถือว่าหมานทุกคนนะปุ๊บมาปั๊บได้เลย เอาขอเก็บก่อน ใส่ตกข้ามกันเลยหลังที่สองทุกคน ข้างทางฟนันทึเมื่อกี้หนูแดง มาข้างทางข้างนี้ ไปเบิ่งกันทุกคน ไอ้สิเป็ดจังไดเนาะ ได้ละ โอ้ ทุกคน นี่คือเก้าตัวนี้เอาใส่มะกระบอกตัวนี้ ไป น่าจะเรียบร้อยเลยทุกคนนะ ผู้ผู้ผู้แนบไก่ๆเขาเห็นโตแล้วผู้ ไปไปเบิ่งว่าหนูยังน่าจะเป็นหนู โอ้หนูแดงทุกคนเลย นี่ เป็นหนูแดงอีกแล้วโอ้ หากระทึกนี่ทุกคนเลย ยังมีเลือดอยู่ หากระทึกวันเยอะแจงนี่ แต้มสองมาละ เอาเก็บแต้มก่อนจะหนูแดงทุกคนหมดท่านตายนะ โอ้โหทับแข็งปุ๊บปุ๊บปีนแล้วปีนแล้ว บ่ท่านตายบ่ท่านตาย ขี่ได้เห่ามัดไว้นี่ คัดบ่มัดไว้นี่เรียบร้อยเลย โอ้ทับหางทับหางทุกคน ทับหางเพิ่น <laughs> นี่ว่าทับขา หางสิกุดเลยทุกคนนะนี่ ทับหางเพิ่น มาสปีนแนวๆอยู่คันบ่ผู้เซอร์ในลากไปแล้วบัดนี้ อ๋อ อ่ะขออนุญาตเก็บแต้มก่อนทุกคน เรียบร้อยเรียบร้อยอีกระจอน อีกระจอน แต้มมาเรื่อยๆแต้มมาเรื่อยๆ มาแล้วมาแล้ว เอาเก็บแต้มก่อนมัน เอา แนมไกลๆน่าจะเห็นโตเลยคนนะ หนูแดงคือเก้าเลยดาวบพิษแนมไกลๆ ไปเข้าไปเบิ่ง แม่นอีหลีทุกคนเลย โอ้คือเราเป็นหนูวาย หนูแดงอีกแล้ว หนูแดงแล้วทุกคน หนูแดงไง โอ้คิดว่าเป็นหนูวายทุกคนนะ โอ้หนูแดงอีกเลยทุกคนนะ มาหนูแดงอีหลีมื้อนี้ยังบ่เห็นหนูวายจักโต โอ้ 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 โอ้ยยังมากัดหางมัน หางกุดเลย มีแนวกัดด้วยนี่ หนูแดงคือเก้า แต่ใหม่เลยทุกคน คือเก้าคือเดิม ยังคงเป็นหนูแดง เออหนูวายไปใส่หมดวะ นี่ หนูแดงคือเก้า ลุ้นไว้ให้เป็นหนูวายก็บ่เป็น สิบ่ได้หนูวายแล้วทุกคนในมื้อนี้ หนูแดงอีกแล้ว นี่ หนูแดงอีกแล้ว นี่ไหนวะ หนูวายไปใส่หมดเนาะ เก็บเต็มก่อน สงสัยวาสนาเฮามานแต่หนูแดงมื้อนี้ทุกคนเลย หนูแดงอีกแล้ว นี่ ก็มีแต่มักเห็บด้วยหนูแดง เห็บมักกินหนูแดงวะ มีเห็บมากิน เอา หนูแดงก็เอาแล้ววะทุกคน ขอแต่ได้ทุกคนเลยเอาหมดละ ของแท้แล้วทุกคนเลย กินเยอะไปเฉยนี่ดันไล่เข้าในพวก โอ้สลัดแท้วะ อ่าเดี๋ยวเจอกัน สลัดอย่างนี้ เดี๋ยวใส่เยอะไหมก็ทุกคน สองด่างติดมันเฮ็ดทุกคนเลยกินเยอะแต่โบราณ นี่ เอาเยอะไปกินเซ้ยขี้ใส่แล้วก็ไป โอ้แน่นอนจริงๆ อ่าเดี๋ยวมื้ออื่นเจอกันหลังนี่เอาแก้เอาแล้วพี่น้องหนูวายมาแล้ว แต้มแรกหนูวายมาแล้ว เจอแต่หนูแดงทุกคนเลย <laughs> สุดท้ายเขาก็ได้หนูวายสุดท้ายทุกคนนี่ ตัวใหญ่อยู่ได้ โอ้ง่ายเลยละ ใหญ่เบ้อเร่อเลยละนี่หมดตึกทุกคน อย่างใหญ่เลยแหละป้าเท่านี้ หมดตึก เอา มาหนูวายแล้วป่ะนี่ เรียบร้อยทุกคนหนูวายมาอีกแล้ว มาหนูวายอีกแล้ว ตัววักใหญ่เลยทุกคน นี่ อ่า อย่างใหญ่เลยแต่ทุกคนนะ มันห้องแถวนี้ สองแต้มแล้วหนูวายนะ โอ้ ห้องคักแถวะ หนูวายสองแต้มนะตัวมาเริ่มทั้งสองเลย ได้การได้การ มันวายแล้ว โอ้ มาสาแต่มาทุกคนนะ เออ มาอีกแล้วทุกคนนะ เป็นนูแดงบัดนี้ นี่ โอ้ทึกไม่ไหม้เลยได้นี่นะนี่ นี่นุ่มๆอยู่เลยมาที่ตอนแจ้งเนี่ยมัน โอ้หนูแดงนี่ลายเลยทุกคนนะ เอาขออนุญาตหวายทุกคนหนูหวาย มาอีกแล้วแต้มที่สามหนูหวาย พูนพูนพูนตัวบักใหญ่พูน พา ป๊าดใหญ่ได้ใหญ่ดีแท้นี้ฮะ พูดทำมา ว้า แต้มสามมาแล้วหนูวายมาแล้วมาแล้ว เบิ่งหำมันทุกคน เอา เก็บแต้มก่อน อ่ะน่าจะเป็นหนูแดงนี่เลยทุกคนเลย มานชุดๆหนูแดงมันเนี่ย โอ้ ขาวพอแหวอยู่ โอ้ นี่ มานเลยหนูแดงเนี่ยอีกระจ้อนแทบบ่เห็นเลยมันเนี่ย ผ่านมาได้อีกระจ้อนตัวเดียวทุกคนเลย มีแต่หนูแดงนี่แหละซิ่งกินก้อนนะ เอา กับดักหนูกับยามเบิดเลยทุกคนเลย เดี๋ยวขึ้นไปนับเบิ้ง เดินทางก็สิพักไปนับเบิ้งทุกคน ว่าสิได้จักโต กับ นก ขากลับมาเฮาแวะยิงนกกินมาให้อีกทุกคนเลย ล่มๆแล้วจะมาแล้วได้จักโต นับทั้งนกไปนับทั้งหนูไป เดินทางกลับที่พัก ค่ำละบ่ายสามแล้วตอนนี้ก็ได้ มืดล่มเป็นอึ้มครึ้มอยู่ทุกคนนะ ท้องฟ้ามืดล่มหากบ่ายสามได้นี่ มาสรุปแต้มทุกคน มีนกกกให้เฮานี่ นี่ไง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ไอ้สิบสี่โตนกคนค้างตัวหนึ่ง ยิ่งซ้ำนี่ยังมาตก นี่ ไอ้สิบสี่โต เอามานับเบิ่งหนูบัน ได้โตเนาะหนู มาดูกินปะ นี่ซ้อนถุงยางมันขาด หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้มีแต่มดงามทุกคนเอ้ย ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่ โอ้ซับกันเป๊ะเลยพี่น้องเอ้ย สิบห้าโต นกก็สิบห้าโตเอ้ยนกสิบสี่ขางตัวหนึ่งหนูสิบห้า นี่คน หนูวายสามกระจอนหนึ่ง ที่เหลือหนูแดงล้วนๆ พูน อ้าวเท่า เอา คำละจะได้เมื่อบ้านเลยทุกคนนะ สำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้ส่ำนี้ก่อนทุกคน ขอบใจที่รับส้มแต่ต้นจนจบทุกคนนะ คลิปหน้าเจอกันไหม